สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube LERM POL นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอครับ คันนี้นะครับเปิดไว้ที่ 30 นะครับ รถทีมงานเอกชัยแท็กเตอร์นะครับ พอดีป๋าอยากขายครับ ตัวนี้เป็นมิตซูแคนเตอร์ เห็นไหมครับป๋าแคนเตอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับทำงานทุกวันดำสวยครับ สีสวยนะครับ ใช้งานยาวๆครับ แหนบหนาๆครับ เฟืองท้ายใหญ่ครับ นี่นะครับ กระบอกดำก็โอ้กระบอกดำลูกใหญ่มากครับ นี่นะครับ รถวิ่งงานทุกวันนะครับ พอดีป๋าแกว่าจะเลิกแล้วนะครับทำคนเดียว อายุแกก็เยอะแล้วนะครับ ก็บอกว่าไม่ไหวครับ พื้นดำก็สวยนะครับ ฝาท้ายก็สวยหนาๆครับ ใช้งานอย่างเดียวนะครับ รถคนแก่ขับนะครับ ก็รถคันนี้นะครับอยู่ที่นาแกนครพนมนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนี่ครับ ภายในครับ พอดี บอกว่าไม่ไหวแล้วครับ ยางหน้าก็เต็มนะครับ คัสซีสวยครับ เอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ป๋ายกหัวฟังเสียงเครื่องกันครับแอร์ก็ทำมาใหม่ๆนะครับแอร์ทำมาใหม่ๆครับ เดี๋ยวเราดูฟังเสียงเครื่องครับ ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับป๋าสตาร์ทเลยครับนี่ครับ ครั้งเดียวติดครับ เป็นเครื่อง110นะครับ ครับแหนบหน้าก็หนาๆครับ แกก็นี่ครับเจ้าของครับแกไม่ไหวแล้วครับทำคนเดียวครับอายุเยอะครับแกว่า รถวิ่งงานทุกวันนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็วิ่งงานอยู่นะครับ เนี่ยก็วิ่งงานอยู่นะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยครับ 0986042723 นะครับ ภายใน เย็นครับแอร์เย็นนี่ครับ รถคนแก่ขับครับ สภาพสวยๆครับ นี่นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับต่อรองได้เยอะเลย ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนวิ่งอีกนะครับ เครื่องก็นิ่มๆครับ นี่ครับคอมแอร์ก็ใหม่ๆเลยครับ สวยครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนวิ่งนะครับ ครับเดี๋ยว มาดูคลิปตอนใส่ดินบ้างนะครับ นี่ครับ ก็วิ่งด้วยกันนะครับวิ่งด้วยกันทุกวันเลย นะครับคันนี้นะครับ คือแกไม่ไหวแล้วครับแกว่าจะเลิกแล้วครับก็เลยจะได้ขายออกครับ ราคา28นะครับต่อรองครับ28ต้นคลิปพูดผิดนะครับ ก็เป็นรถร่วมในทีมงานนะครับก็มาวิ่งด้วยกันตลอด นี่นะครับก็ดินก็ไม่ได้ใส่น้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ขับออกนิ่มๆเลย แรงนะครับคันนี้ เฟืองท้ายใหญ่ครับ อ้าว นี่ครับก็ดินอยู่ด้านหน้านี่ขึ้นเลย โอ้ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นะครับ ติดต่อมาได้ครับ 0986042723 นะครับ รถอยู่ที่นาแกนะครับ นครพนมครับ นะครับก็ ใช้งานยาวๆเลยครับ รถวิ่งงานทุกวันครับ ติดต่อมาได้ครับ